จะก็ชื่ออะไรครับไม่รู้ว่าคาเฟ่เอกซาวด์ไม่รู้ว่าอะไรนะเฮียนเลยนะเฮียนคำม่วงเอกซาวด์อะไรอีกนะคาเฟ่นนท์ จะเอาชื่ออะไรนนท์เนี่ยผมก็ยังงงอยู่3ชื่อครับตัวนี้ครับผมครับ ทำให้เสียงดีอยู่แล้วครับผมครับทำไมต้องมาทำพูลวิลล่าทำพูลวิลล่าปุ๊บลูกค้าไปที่ข้าว ก็ต้องมาทำคาเฟ่อีกโอ้อะไรจะขนาดนั้นชีวิตของเราครับผมครับก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเพิ่มเติมอาชีพครับผมครับเพื่อเพิ่มเติมมาได้เข้าไปในบริษัทมากขึ้นเพราะว่าแต่ละธุรกิจเนี่ย ไม่มีความเที่ยงตรงนะครับเพราะว่าอะไรล่ะสมมติว่าธุรกิจนี้ โครงการนี้ตลาดหมดเราก็ต้องมีตลาดใหม่เข้ามาเพิ่มเลยอย่างผมเนี่ยก็มีหลายตลาดที่เข้ามาทั้งเครื่องเสียงพูลวิลล่าคาเฟ่แล้วก็อีกธุรกิจหลายมากมายที่ผมกำลังทำขึ้นนะครับผมครับวันนี้อยู่การคืบหน้าหลายอย่างครับเช่นตรงเนี้ยเราก็ไปทำประชามติที่หมู่บ้านทำประชามติปุ๊บ เราก็ขอหมู่บ้านเนี่ยทำความสะอาดตรงเนี้ยให้มันสะอาดมากขึ้นครับผมครับเพื่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวสำหรับหมู่บ้านตรงนี้นะครับผมครับเพื่อเพิ่มสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านฝั่งโน้นเกิดในอนาคตต่อไปเนี่ยอยู่เนี้ยเจริญขึ้นครับผมครับไม่ใช่ว่าธรรมดาอาจจะมีแพมีอะไรด้วยในอนาคตต่อไปนะครับชาวบ้านจะมาขายของได้เงินกับเราด้วยนั่นเองครับผมสำหรับฝั่งนี้ครับผมครับตรงนี้กำลังปรับทิวทัศน์เพื่อให้ นะครับคนเดินไปทางนู้นได้นะครับผมเดินไปข้างล่างได้เพราะเวลาตอนเย็นเนี่ยบรรยากาศดีมากนะครับตรงนี้ครับอากาศเย็นเลยนะครับผมครับ แล้วนั่นคืออะไรครับเนี่ยตรงนั้นอ่ะตรงนั้นก็คือน้ำตกคือเราดูดน้ำจากบ่อนั้นมาจริงนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเราดูดน้ำจากบ่อนั้นขึ้นมา ดูดมาปุ๊บนะครับเราก็จะลงบ่อนี้ครับผมครับลงบ่อนี้ปุ๊บบ่อนี้มีอะไรลงบ้าง นู่นครับน้ำบาดาลก็ลงตรงนี้อีก ลงตรงนี้แล้วครับน้ำก็จะไหลครับไหลไปนู่นครับไหลไหลตามคลองผมไป เห็นท่อตรงนี้ไหมครับผมครับ ไหลแล้วปุ๊บ ก็ไหลลงไปสู่ลำธารเหมือนเดิมครับผมสู่ทางเหมือนเดิมทีนี้ลงลำธารเนี่ยได้ทั้งสองระบบได้ทั้งบาดาลด้วยแล้วก็ได้น้ำไปดูดมาด้วยนั่นเองครับคือตรงเนี้ยน้ำก็จะเติมเต็มเติมเต็มตลอดครับในใจผมเนี่ยอยากเติมน้ำสระเนี่ยให้ได้มากที่สุดครับผมครับเพื่อเพิ่มแหล่งท่องเที่ยวครับแล้วก็จุดนี้นกเป็ดน้ำเยอะเลยนะครับผมครับผมก็พยายามไม่ทำลายธรรมชาติคือเอาง่ายๆอ่ะผมจะทำแค่นี้ก็พอครับผมครับส่วนอื่นก็คงเหมือนเดิมเพราะว่าอยากให้นกเป็ดเข้ามาตรงนี้ครับเพื่อดูวิถีทัศน์ของนกเป็ดนั่นเองครับผมครับหินน้ำตกมาแล้วครับผมครับหินก็ เอาตามบ้านเราครับผมครับที่ได้มีหินเนี่ยโลมีรถดำครับรีบวิ่งไปเอาหินมาเลยครับผมครับ <laughs> หินเล็กอันนี้ก็ได้มาแต่หนองคายนะครับได้แต่หนองคายเพื่อมาปูลำธารของเราครับไปมานี่ครับจะพามาชมตรงนี้คร่าวๆสักหน่อยอันนี้ก็เป็นลำธารนะครับลำธารที่เราจะ วาดหวังขึ้นคือหนึ่งนะในลำธารเนี่ยอาจจะลงไปเล่นน้ำได้หน่อยเพราะว่าลำธารผมจะไหลตลอดนะครับจะไหลตลอดคือเอาง่ายสามารถหย่อนขาได้เล่นได้แค่นิดหน่อยแต่เล่นได้ไม่เยอะเพราะว่าเราไปทำเชิงสระว่ายน้ำครับผมครับนั่งแช่กินได้นะเพื่อน้ำไหลผ่านครับผมก็พยายามเพิ่มวิวทิวทัศน์เพื่อให้บรรยากาศในการกินข้าวมากขึ้นดูฝั่งนี้อะไรเนี่ยถึงไหนแล้วเนี่ยตอนแรกอ่ะผมว่าจะปูผ้ายางครับแต่ผมดูแล้วผ้ายางเนี่ย อายุการใช้งานน่ะ น่าจะไม่ได้เยอะ เพราะว่าเราทำเนี่ยคือทำถาวรแล้วก็ทำหลายปีผมก็เลยตัดสินใจก็เอาปูนมาเลยสมมติว่าผ้ายางประมาณสัก100,000เนี่ยเขามาแสนกว่าเนี่ย ถ้าทำอย่างเงี้ยอาจจะเพิ่มประมาณสักแสนอาทิตย์ครับสำหรับตรงนี้ก็อยากบรรถาวรแล้วครับผมครับฝั่งโน้น ยังไม่ได้คิดทำอะไรครับแล้วก็เอาน้ำเข้าก่อนแล้วก็จะหว่านข้าวครับหว่านข้าว แล้วผมก็จะปล่อยปลาดุกปลาช่อนอะไรพวกเนี้ยคือต่อไปเป็นกิจกรรมอะไรพวกนี้ฝั่งนี้แหละอาจจะเป็นมีคูคนาบ้างแล้วก็ อาจจะมีใส่เบ็ดบ้างเนี่ยผมว่าก็ อีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากทำขึ้นเพราะว่าคิดถึงสมัยเด็กครับสมัยเด็กเนี่ยโอ้โหใส่เบ็ดเนี่ยมันครับสมัยเนี้ยผมบอกเลยว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยไม่รู้จักวิธีใส่เบ็ดแล้วก่อน เนี่ยอนาคตผมว่าจะทำเลยครับผมครับแมคโครก็มาแล้ว ไปฝั่งนี้ต่อตอนนี้ก็เริ่มมีต้นไม้มาลงแล้วนะครับเนี่ยต้นไม้ก็เริ่มเข้ามาลงมาอะไรแล้วครับผมครับแต่กว่าจะโตครับใช้เวลานานนะครับต้นไม้ครับผมครับลำธารเราก็จะไม่ลึกนะครับมีแค่นี้นะครับอันนี้ยังไม่รวมหินนะครับมีหินมาก็จะไม่ลึกขนาดนี้นะครับผมครับ แค่ทิศเดียวเองเพราะว่าปูนเราเททั้ง5 เซนนะครับเพราะว่าต้องการให้มันแข็งแรงแล้วก็ต้องการคนเหยียบได้ครับผมครับวันนี้ทีมช่างเราก็ไปขึ้นตู้รถแห่อยู่นะครับผมครับทีมช่างไปขึ้นตู้รถแห่อยู่มุมโซนเนี้ยก็จะเป็นของเล่นเด็กนะครับที่ผมวาดหวังไว้เนี่ยของเล่นเด็กเนี่ยโซนเนี้ยก็จะมีของเล่นมากมายเช่นอะไรที่ผมไว้เนี่ยคือแมคโครบังคับ สมัยเด็กครับใครๆก็อยากว่าฟังครับผมครับรุ่นแก่เนี้ยอย่างผมเนี่ยก็อยากเล่นเลยครับเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยไม่มีโอกาสเล่นครับแมคโครแบบบังคับผมก็จะมาเล่น ชัก4ตัวรถดั้มชัก4ตัวครับผมแล้วก็รถเกรดชัก4ตัวครับแล้วก็โซนนี้กำลังคิดอยู่ว่า จะเอาเป็นสไลเดอร์หรือจะเอาเป็นแบบ สวนน้ำเล็กผมกำลังคิดอยู่แต่สวนน้ำผมคิดว่าน่าจะยากเพราะว่าลูกที่มาเล่นน้ำเนี่ยพ่อแม่ก็ลำบากอาจจะเป็นสไลเดอร์แล้วก็มีอุปกรณ์เล่นใหม่ๆเข้ามาสลับตรงเนี้ยแล้วก็มีมุงหลังคาด้วยนะครับให้เด็กโดยเฉพาะสลับตรงนี้ครับผมครับฝั่งที่ทำอะไรกับแมคโครไปทำอะไรผมอีกเนี่ยทั้งหลังครับตรงเนี้ยผมก็น่าคิดว่าจะปลูกข้าวทั้งหมด เนี่ยปลูกข้าวทั้งหมดตรงเนี้ยปลูกข้าวก่อนครับแล้วก็ฝั่งนู้นอ่ะเป็นที่จอดรถตอนนี้ก็เริ่ม ทำพัฒนาไปเรื่อยสำหรับโซนนี้ครับผมครับก็รอชมตอนเสร็จครับว่าจะเป็นยังไงครับเราก็วาดฝังไว้ครับผมครับถามว่ายากไหมครับยากครับเพราะว่าเราไม่เคยทำครับผมครับ ความรู้มาจากไหนครับดูพี่ยูครับผมครับพี่ยูทูบสมัยนี้เก่งมากนะครับ มาโซนตรงนี้ครับโซนตรงนี้ก็ให้บ้านที่สุดแล้วก็บ้านสมัยเก่าบ้านที่สุดแต่เราซื้อบ้านสมัยเก่าเราขาดทุนอยู่นะครับ ทุกคนดูไหมบ้านสองหลังครับ มาประกอบไม่ได้ถึงหลังอ่ะแล้วคุณคิดดูครับ ซื้อบ้านมาสองหลังประกอบบ้านไม่ได้ถึงหลังก็ดูปวกจักอะไรต่ออะไรปวกกินหมดครับไม้ที่ได้มาเนี่ย แทบจะทำอะไรไม่ได้เลยครับผมครับเห็นไหมตรงเนี้ยผมก็เลยใช้เหล็กครับเป็นตัวดึงครับเพราะว่าไม้เนี่ย มันเอาไม่ได้แล้ว <laughs> คือทำไมต้องซื้อบ้านเก่าเพราะว่าผมต้องการได้ธรรมชาติแบบเทคนาสมัยเก่านั่นเองครับผมสำหรับโซนนี้ครับผมครับก็เคาน์เตอร์คาเฟ่เคาน์เตอร์ได้อยู่บริเวณนี้ครับเคาน์เตอร์ขายครับผมครับบริเวณนี้แหละที่ผมวาดไว้ครับผมครับฝั่งนั้นก็เป็นที่เด็กเล่นครับผมครับส่วนมากจะเป็น outdoor นะครับจะไม่ค่อยมี indoor เท่าไหร่กลางแจ้งอย่างเดียวครับผมครับโอเคประมาณนี้